สามท่าโยคะที่จะช่วยให้คุณคลายตึงได้ทั้งตัว เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยค่ะ วางฝ่ามือและเข่าลงบนแมท หายใจเข้าเหยียดแขนยกสะโพกขึ้นเป็นรูปตัววีคว่ำ หายใจออกกดส้นเท้าแนบพื้นแขม่วหน้าท้อง เกร็งต้นขาไว้ หากรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่อง ให้ขยับส้นเท้าสลับไปมาเพื่อช่วยลดความตึง ให้กล้ามเนื้อขาและน่องได้ผ่อนคลาย จากนั้นพยายามกดส้นเท้าลงแนบพื้นอีกครั้ง อยู่ในท่า Downward facing dog สามถึงสิบ ลมหายใจ ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อทุกส่วนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขา สะโพก หลัง หน้าท้อง ลำตัว มือและแขน หายใจเข้าออกให้เป็นปกติ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะคะ Upward facing dog หรือสุนัขเงยหน้า อยู่ในท่าแพลงค์ หายใจเข้าวางหลังเท้าลง ใช้มือยันลำตัวและสะโพกขึ้น ต้นขายังลอยอยู่จากพื้น ไม่ห่อไหล่ แขนเหยียดตึง หายใจออกเงยหน้าขึ้น ค้างในท่า สามถึงห้า ลมหายใจ ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าอก หลัง เอว สะโพก และคลายความเมื่อยบริเวณหัวไหล่ได้เป็นอย่างดีค่ะ เราจะแถมให้อีกท่าหนึ่งนะคะ ท่านี้จะคล้ายๆกับท่า Upward facing dog เลยค่ะ อยู่ในท่าแพลงค์นะคะ เรียกว่าท่าชาตุลังกาดุนราสนะค่ะ วางเข่า วางอก วางคาง สไลด์ตัวไปด้านหน้า ยกลำตัวขึ้นเหยียดแขนตึง เงยหน้าขึ้น หายใจออก ไม่ต้องยกหน้าขาขึ้นนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่า Cobra Pose ค่ะ อยู่ในท่า สามถึงสิบ ลมหายใจเหมือนกัน ท่าสุดท้ายนะคะก็จะเป็นท่าชายโพสหรือท่าเด็กนะคะ หายใจเข้า หายใจออก พับตัวดันสะโพกไปชิดกับส้นเท้าให้ได้มากที่สุด หน้าผากสัมผัสพื้น และยืดแขนให้ได้ไกลที่สุด ผ่อนคลายหัวไหล่และหน้าผาก อยู่ในท่านี้ สามถึงสิบ ลมหายใจนะคะ ท่าเด็กนี้มักใช้เป็นท่าพักในการฝึกโยคะค่ะ ช่วยให้ร่างกายได้รู้สึกได้พักผ่อน ช่วยจัดกระดูกสันหลังให้เข้าที่ ยืดแขนลดความตึงสะโพกได้ดีค่ะ หากไม่ยืดแขนไปด้านหน้า ก็สามารถเหยียดแขนทั้งสองไปข้างหลัง หงายมือขึ้น เพื่อลดความตึงของหัวไหล่และแขนได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าบางคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ หรือยังไม่สามารถพับตัวลงไปได้ ให้แยกเข่าออก ปลายเท้าชิดติดกัน พับตัวลงไป จะทำให้รองรับน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้น และผ่อนคลายได้มากขึ้นเช่นกันค่ะ ย้อนกลับไปทำท่าแรกนะคะ ทำซ้ำอีก สองถึงสาม รอบเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ยืดอย่างเต็มที่ และรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากติดตาม Kanya โยคะกันด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำวิดีโอดีๆ ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ